โอ้ยตัวใหญ่เลยวะเดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวล่ะ นั่นนั่นนั่นเอาจับเอาจับเอาโหลยันให้มันโดดแย่มันโดดพี่เด้อ แย่มันโดดพี่ เอาแล้ว
จับง่ายๆ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เลือด
เอาไปใส่สวิงเลยใส่สวิง ใส่สวิง
ขอ ขอข้อตัวบางใจ
เออใส่แล้วก็เอามาพี่เอามาพี่
มามาใช่
น้องกบ
สวัสดีพี่น้องวันนี้เราจะมาจับปลากันครับปลาลูกจับรู้ รู้รู้
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมดอิน อิสานครับวันนี้พาพี่น้องมาจับปลาข่อน ปลาข่อน อยู่บวกขังนาครับพี่น้อง จะมีให้จับบ่มื้อนี้
ถ้าจับได้นี่ต้ม
จับสู้มือรถ
อีปิ้ง
ไอ้ปิง
ตัวที่มันสูง ตายแล้ว
มาพี่น้องจับปลาน้ำกัน ปลาข่อน
ปลาช่อนเอา
ไหน
เนี่ย ไปเนี่ย ไปเนี่ย
โอ้หูปลาไหลหูปลาไหล
เห็นปลาไหลปะล่ะ
มีวันอยู่
ตัวมันเจ็บตัว
เราใช่ไหมอ๋อ
จับปลาสีไป ปลาบอลไม่เป็น
ไปจับเลยไปจับไปจับ
ปลาไปใส่ดิ
บ่ไม่ต้องเอาใส่หันบ่ใส่บ่ใส่ บ่เอาใส่วะดิเอาวางไว้ก่อนน้ำมันไหลอยู่ เขาจะจับมันเพียง
แล้วก็สาตรงนี้ก็มาสาตรงนี้แม่นบ่
แมน
เอาตัวนี้มาสาตรงนี้
แมน
เอาตัวนี้มาสายก่อนแล้วก็ตรงนั้นก็ไปสายตรงนั้นใช่ปะ
ครับ แมนครับ
โอ้ย
เขาจะเบิ่ง
โอ้ยเข้าหมดตัวแล้ว
พุ่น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 จับแม่พุ่นปะคอ
ไหนไหน
สวิงเรา
เอา
เอานั่นน่ะสวิงไปเอานะ
เดี๋ยว
เห็นหางอยู่นะเห็นบ่ปลาคอปลาคอน่ะ โอ้บ่ได้ทำ บ่ได้ทำ
ไม่กล้าดู
เขาจะเบิ่งเขาจะเบิ่ง นั่นนั่นดิ้นแล้วนั่นนั่นนั่นยุขานั่น นั่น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 ยุขานั่น เฮ็ดดีๆ คือบ่จับเอา จับเอาได้ดิ
แต่ของของงาม
เห็นบ่ เห็นบ่ไปแล้วไปจับไม่ได้ จับไม่ได้จับไม่ได้จับไม่ได้ จับไม่ได้เด้อ
เออ ปลาดุกนี่เนี่ย
เป็นบวกน้ำมีน้อยครับพี่น้อง ปลาก็ได้เพราะ บ่หลายปานไหนดอกเป็นบวกน้ำนี่น้อย นี่ปู ปูมีกล้าม ปูมีกล้ามพี่น้อง นี่ปูเก่า เอาเอา เอาเบิด
ปลาดุกเรา
มีบ่ล่ะปลาดุกอ่ะ
นี่เมื่อกี้เขาเห็นสุ่ง ที่ปลาดุกสุ่งเป็นเป็น พวกปลาซิวก็มี อุ้ย
ได้ปะ ได้แล้วเอาไปใส่ ใส่ยังล่ะ
ว่าจะจับปลาดุกได้เนาะ นี่รู้สึกว่ามันเป็นเวียนมาก
ไหนเบิ้งเบิ้งดู อ๋อใส่กู ใส่กูใส่กู
เต้โดยผู้ชมดีเต้ตอนนี้โชคดีเนาะ
เนี่ยเอาตีนกด
ลูกจัน เอากี่เกียงใครเอ็กกี่เกียงคืนให้เนี่ย
เอาก็ดึงกันเองวะ
คืนเมื่อไหร่ตม
อีกแล้วหลุดก็อีกแล้ว
ไป ไปเออขอบคุณ อุ้ยปลาซิว เอาว่าปลาซิวอ่ะ ไม่หายเออ หอย
อืม
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้วเร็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 ว จับเอาจับเอา จับเอาจับเอา เห็นบ่
โอ้แม่ พี่คุณแม่
เห็นบ่
เห็น
หาดีๆอยู่แถวนี้ละ
ว่า เห็น จัดบักจับแล้วสิ ตรงไหน
นี่อยู่นี่เห็นหัวกระดูก เฮ้ยเจ้าบอกไง
ไหนไหนสี่ไหนไหน
นั่นน่ะ
ไหน ตรงไหนสี่ อุ้ยอุ้ย
เห็นไป อ่าไปใส่ ใส่ถังไว้เด้อ เล็กตัวแล้ว
ปลาดุกสองตัวเอ้ยปลาข้อสามเอ้ยสองตัวสามตัว
สามตัวแล้ว
ปูปูสองตัวหอยตัวเดียว เหมือนเลี้ยงน้ำดำเลยไหม จัดมาปะ
อืม
เขาก็เปื่อนแล้วเอาคืนเลย
เออเปิดออกแล้วครับวิ่งตรงไว้ เปิดออกเลยเปิดออกยังไง เปิดออกไว้หลาย เออละ มันนี่เดี๋ยวฟังหีได้ป่ะเนี่ย
ลูกใจเย็นๆจะควบ เอ้ยสี่แหละลูกจัด และอุสกบา
วัดล่องมั้งสิ วัดล่องให้น้ำไหลมั้งเนี่ย
ว่าตรงนี้นะคะ
เออกวนคันละ
หนึ่งสองแล้ว
ไม่ได้เฝ้าจับ แล้วคือคนตัวเนาะ เนี่ยกวดกวดให้มันถึงน้ำไหลลงมาไหม
ไอ้ว่าเลย เจ๊ ฮะ
อืม โอ้ยตัวใหญ่เลยวะเดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวล่ะ นั่นนั่นนั่นเอาจับเอาจับเอา จับเอา เห็นบ่
ไอ้
นี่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 
แมน
นั่นนั่นหัวโขลอยู่นั่นให้มันโดดแย่มันโดดพี่เด้อ แย่มันโดดพี่ เอาแล้ว
จับง่ายง่าย
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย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  เลือด
เอาไปใส่สวิงเลยใส่สวิง ใส่สวิง
ขอ ขอข้อตัวบางใจ
เออใส่แล้วก็เอามาพี่เอามาพี่อ้ำมันจะมันจะนั่น
โมโหเลยเขาอ่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวให้มันแห้งก่อนค่อยเบิ่งเนาะ
โอ้ยเก่งโอ้ย
เห็นไปป่า ที่ไหน
นี่ป่ะซิว
ป่าใหญ่อยู่ใส่เบิด มุนตมแล้ววะ
เดี๋ยวนี้เจอปลาเข็ง
มันตมที่ป่า
ฮะ
มันตมที่
เออ
พุ่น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  ปลาคอ
ได้ได้
ปลาคอปลาคอปลาคอ
วิ
นี่ปลาคอ
เออ
จับดีๆงมหายดี นี่ตัวนึงปลาเข็ง
คอลูกปลาเข็ง
เข็งตัวนึงตัวใหญ่อยู่นี่แหละ
โอ้ยจันมาที่ผมใส่เข้าแทะ วิ
กระเด็นเนาะ
โอ้น้ำครับ
ไปยังปลาคอดิ
เออ
ไปล่ะ
วีปลาซาดุ ปลาซาดีนปลาซาดีน ดีขึ้นรถแดง อะไรกลับมาเหมือนเลย
โดปิดคลิปไปเร็ว
ยัง
ปิดคลิปไปเร็วเดี๋ยวจับปลาก่อน จับปลา ปิดคลิปให้เร็วปิดคลิป โมเมนต์วางพี่อยู่พี่
วันนี้เราจะจับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ครับพี่น้อง คลิปนี้มันจะมีก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหม เดี๋ยวจับปลาเบิดก่อน
โอ้ยจุ๊บใจนะ
ฝาก กดติดตามไปด้วยครับพี่น้อง
เอื้อ
เอา เห็นไปแบบคอ
ไป
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า
มีปลาคอ ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีเหมือนกัน
อย่าไปเหยียบ อย่าไปเหยียบมันแท้เด้อ นั่นอยู่ไหนลงคืน
กันเหลี่ยมมือขึ้นเลย อุ้ย ปิดกันไว้
คอไปแล้วโตไปแล้ว เดี๋ยว เป็นยังแหงเลยเหยียบมีหอยเด้อ นี่ปลาคอตัวนี้ ตัวแล้ว
อุ้ยมันกินปลาคอ
ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่
อุ้ยขามัน โหตาโบเลย เฮ้ยทุย ขานี่เอากินสิตาเขา
จะเหยียบพื้นแท้โอ้ย
อุ้ยเขาลง
ปั่นขึ้นปั่นขึ้น
มันแล้วลง
น้ำมันเฮียขึ้นตัวเนาะ